เมนูพิเศษค่ะ มื้อนี้ลาบอีหยังตา
ลาบเป็ด
ลาบเป็ด ลาบเป็ดค่ะ ลาบเป็ด เคียงในค่ะ มันหลายๆ ได้เอาแนวกรองเอา มันเยอะค่ะ เป็ดเราเองนะคะ
ลวนเพีย เบิ่งเพีย เขาลวนอยู่เพีย
อันนี้เนื้อนะคะ พวกเขากำลังลวนเนื้อค่ะ ให้สุกๆ เลยนะคะ อันนี้หอมหอมเขาเตรียมไว้ใส่ลาบนะคะ พ่อครัวเริ่มประกอบแล้วค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
โอ้ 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 ตาย โอ้ย โอ้ย หมดท้องหนึ่ง
ฮ้อนไป
จักแล้ว กะบายเบิ่งตัว
ข้าวคั่วมันสิเปื่อยนะ
บายเบิ่งบ่ ฮ้อนก็ฮ้อน บายเบิ่งบ่
ฮ้อนอยู่
เก่งนะว่ากินกันนะ
โอ้ย มื้อเว็นมื้อเช้าคือบ่กิน จับขนาดเป็นบ่ แซ่บแท้ๆ แม่นไผเฮ็ดคือ
กินบ่ได้ดีแล้ว เหนียวเสียบ่อน
กระเทียมเจ้าใส่แล้วหรือ
เอ้า โอ้ มึก สูตรค่ะ เคาะกัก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  แล้วมันกิน มันสิแซ่บเด้อค่ะเด้อ
โอ้ย คันบ่เคาะเดี๋ยวบ่แซ่บเด้อ
สูตรใครก็สูตรใครค่ะ อดเอา อันนี้ต้มกระดูกเด้อค่ะ
ต้มไก่กระดูก
ต้มเป็ดนั่นแหละ แต่เป็นกระดูก
เอา ไม่ได้ตัดมากิน
อันนี้ผักค่ะ ผัก
เอา
อันนี้ผักนะคะ ผักของเรานะคะ กินกันหลายคนค่ะ แซ่บ
อ่ำเลือดเด้อ อ่ำเลือดเลยครับ
ต้มค่ะ ต้มค่ะ
เดี๋ยวกินให้ดู เดี๋ยวกินให้ดู
สดสดสดพี่สด
อันนี้ยอดเพลี้ยฟานเด้อครับ
ยอดเพลี้ยฟานผักบ้านเฮาค่ะ แซ่บบ่ แซ่บบ่ ยกโป้ แซ่บ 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 สุดยอด สุดยอดค่ะ
รสชาติ
ลาบอะไรพี่
ลาบเป็ด
ลาบเป็ด ลาบเป็ดค่ะ
อำเลือด อำเลือด
อำเลือดค่ะ อำเลือด
ต้องเอาไปไว้หมดแล้ว
ฝันมาวันนี้
เขามีแนวเขียนนะ เออ สร้างซื้อสร้างมาให้ลูก